สวัสดีค่ะ มาพบกับนายมือ Channel อีกแล้วนะคะพอดีว่าจะมาอธิบายเรื่อง เอ่อ ขึ้นเขาเนาะ ว่าทางขึ้นเขานั้นมันเป็นยังไง ว่าหนทางมันโหดแค่ไหน แต่มันโหดจริงๆทุกคน มันโหดมาก โหดไม่รู้จะบอกยังไง โหดจริงๆอะ แต่มันก็สนุกดี สนุกมาก บอกไม่ถูก ทำไมบางคนหลายคนถามว่าเส้นทางมันไปทางไหน เอิมมันเป็นเขาที่อยู่ อยู่ในชุมชนนะทุกคน แต่ทางไปมันก็ยากนะ มันยากจริง ถามว่าธรรมชาติสวยไหม สวยมาก มากที่สุด อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกอะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปอีกเมื่อไหร่ เอ็ม ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนายมืดนะ บ๊ายบาย